MG3 Hybrid Plus ตัวท็อปเสริมหล่อด้วยชุดแต่ง Santo รอบคัน สวัสดีค่ะ พบกับน้องเบนซ์อีกแล้วนะคะ จากช่อง Carforyou ค่ะ วันนี้นะคะเบนจะพามาทำความรู้จักกับน้องเล็กคันนี้เลยค่ะ MG3 Hybrid Plus ตัวท็อปค่ะ คันนี้นะคะ MG3 Hybrid Plus ตัวท็อปนะคะ รุ่น X ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 619,900 บาทค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ 194 แรงม้า 250 นิวตันเมตร เห็นรถแรงๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาประหยัดมากๆ เลยล่ะค่ะ เติมน้ำมัน 1 ถังนะคะ สามารถวิ่งได้ถึง 800 กิโลเมตรบวกๆกันเลยค่ะ
Wow.
อัตราเร่งของเขานะคะ จาก 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียง 8 วินาทีเท่านั้นค่ะ เรารู้ข้อมูลทางเทคนิคเบื้องต้นกันไปแล้ว เดี๋ยวเบนจะพาชมดีไซน์รอบคันนะคะ MG3 คันนี้นะคะ จะเป็นดีไซน์แบบใหม่ค่ะ ทรงแฮชแบ็กดูโฉบเฉี่ยวและมีเส้นสายดึงดูดสายตานะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ MG นะคะ ขนาดใหญ่ที่อยู่ทางด้านหน้า และตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมระบายอากาศค่ะ ตัวไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบ LED projector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light ในส่วนของตัวชุดแต่งด้านหน้านะคะ ชุดแต่งด้านหน้าของเขามีชื่อว่า Santo ค่ะ ชุดแต่งคันนี้นะคะ สเกิร์ตด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำค่ะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ และด้านล่างของโลโก้นะคะ จะมีกล้อง 360 องศาที่เป็นออปชันของทางตัวรถเขามาด้วยค่ะ ในส่วนของตัวล้อของเขานะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ ตัวยางของเขานะคะจะเป็นขนาดที่ 195/55 R16 ค่ะ ถือว่าลวดลายของตัวล้อเขาสวยโดดเด่นใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่ง Santo คันนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อค่ะ และตัวสเกิร์ตด้านข้างที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีขาวค่ะ ที่เป็นลวดลายนะคะ เพื่อดึงดูดสายตานะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และในส่วนของตัวหูกระจกนะคะ ของเขาจะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานะคะ ที่เป็นออปชันจากตัวรถของเขาค่ะมือจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับปุ่มนะคะ ล็อกและปลดล็อกแบบ keyless ค่ะ เรามาถึงในส่วนของด้านท้ายรถกันแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นท้ายรถรูปทรงแบบแฮชแบ็กค่ะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะ ของเขาที่เป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลังของชุด Santo มาค่ะ ที่เป็นรูปทรงแบบมีมิตินะคะ ที่ช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ในการขับรถให้ดีขึ้นด้วยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กระจกหลังแบบไล่ฝ้าและใบปัดน้ำฝนนะคะ โลโก้ MG ของเขาจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ และมีตัวกล้องนะคะ ที่เป็นออปชั่นกล้อง 360 องศาของเขา และมีโลโก้ตัว MG3 Hybrid Plus นะคะ ติดมาให้ด้วยค่ะ และนี่คือเป็นตัวไฟท้ายของเขานะคะ บอกเลยว่ารูปทรงสวยงามใช้ได้เลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ยังมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะถึง 3 จุดด้วยกันค่ะ และตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เบนชอบเป็นกรณีพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาทำมา เป็นแบบ เหมือนช่องรูระบายอากาศนะคะ มาพร้อมกับตัวท่อหลอกนะคะ ให้ถึง 4 ใบกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำเพิ่มความเท่ดุดันความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ รับรองว่าขับรถไปตามท้องถนนนะคะ คนเห็นแล้วจะต้องชอบแน่นอนค่ะ ถ้าเราเปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นว่าด้านข้างประตูนะคะ จะเป็นสีแบบ two-tone ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch ค่ะ สีออกครีมครีมส่วนแผงข้างประตูตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของตัวช่องที่สำหรับใส่วางของ แล้วก็ ปุ่มที่เป็นเปิดปิดกระจกนะคะ ตัวนี้กระจกของเราจะเป็นแบบ one touch ด้วย พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังสังเคราะห์ แล้วก็ตัวเบาะนะคะของเขาจะเป็นเบาะหนังที่ผสมผสานกับตัวผ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในแบบสี two-tone ค่ะ เป็นสีดำแล้วก็สลับกับสีออกขาวๆเทาๆนะคะครีมครีมเบาะตัวนี้ของเรานะคะ จะเป็นเบาะแบบปรับด้วยมือนะคะ ปรับได้ถึง6ทิศทาง หน้าจอแสดงผลของเขานะคะ จะมีขนาด 7 นิ้วค่ะ ที่จะแสดงผลในเรื่องของตัวการขับขี่ค่ะ พวกระยะไมล์หรือว่าน้ำมันนะคะว่ามีเท่าไหร่แล้ว หรือว่าจะหมดหรือยัง แล้วก็โหมดการขับขี่ของเขาก็จะแสดงที่หน้าจอแสดงผลอันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ที่หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ ตัวนี้ก็จะสามารถ เขาเรียกว่าตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะคะ ผ่านที่พวงมาลัยตัวนี้ได้เลย ในส่วนของตรงหน้าจอ Entertainment ตรงนี้นะคะ จะเป็นขนาด 10 นิ้วค่ะ ที่สามารถตั้งค่านะคะในเรื่องของพวกตัวแอร์หรือว่าการตั้งค่าของตัวรถต่างๆ ได้ หน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อระบบ iOS และ Android Auto ได้ด้วยนะคะ ส่วนของตรงแผงคอนโซลด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีตัวการปรับแอร์ปุ่มฉุกเฉินนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะจะเป็น แท่นนะคะสำหรับ วางชาร์จมือถือแบบไร้สายได้ด้วยค่ะ มีช่อง USB-A และ USB-C ให้อย่างละ 1 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวช่องวางแก้วนะคะ 2 ตำแหน่ง ตัวคอนโซลกลางของเขาจะเป็นสีออกครีมครีมนะคะ ตัวเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์แบบ MG4 เลยนะคะ ที่เป็นเกียร์แบบหมุนเนาะ ก็ R N D P นะคะ เกียร์เหมือนกันเลยใช้แบบหมุน ปุ่ม parking นะคะ มี Auto Brake Hold แล้วก็ พวกโหมดการขับขี่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ ที่พักแขนนะคะ สีครีมเหมือนกัน สามารถใส่ของได้อีกเล็กน้อยนะคะ ที่บังแดดนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกแล้วก็มีไฟให้ด้วยค่ะ ฝั่งคนนั่งข้างก็เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็จะมีที่ช่องวางของช่องเก็บของให้ด้วยค่ะ แล้วก็ ตัวสัมผัสตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นะคะ ที่สลับกับตัวที่เป็นตัวพลาสติกค่ะ มีลวดลายสวยงาม ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านหลังกันบ้างนะคะ เบนซ์สูง 167 นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กมากนะคะ แล้วก็ยังนั่งสบายเนาะ ส่วนตัวเบาะด้านหน้าคนขับอะค่ะ อันนี้คือเบนซ์จะปรับแบบการใช้งานจริงนะคะ เสมือนว่ามีคนขับอยู่ด้านหน้าจริง ๆนะคะ ตรงพื้นที่เข่าค่ะ ก็ยังเหลือค่ะ แล้วก็ส่วนหัว ก็ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ เบาะตัวนี้นะคะ เอนแล้วก็นั่งได้แบบ สบายอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ที่รองรับช่วงขา ถือว่าเบาะใหญ่เหมือนกันนะคะ รองรับใต้ขาได้เป็นอย่างดีเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเรานั่งทางไกลนะคะ ก็อาจจะทำให้เราค่ะลดอาการเมื่อยล้า ในช่วงเวลาที่เรานั่งรถได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้นะคะ จะมีจุดเชื่อมต่อ ISOFIX นะคะ ให้ด้วยนะคะสำหรับเด็กน้อย เบาะตัวนี้นะคะ สามารถแยกพับได้แบบ 60-40 ค่ะ ในส่วนของตัวที่เป็นที่พักแขนนะคะ ที่เชื่อมต่อมาจากทางด้านหน้า ตรงนี้นะคะเราจะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ ก็สามารถปรับได้ซ้ายขวาค่ะ แล้วก็มีจุดเชื่อมต่อนะคะ USB-A ให้ด้วยค่ะ 1 จุด ด้านหน้าก็สามารถใส่ของนะคะ วางของใส่ของได้ค่ะ จากตัว ช่องเก็บของจากทางเบาะข้างหน้านะคะ สัมภาระด้านท้ายสามารถจุได้ถึง 293 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ ประตูท้ายของเรานะคะ จะเป็นประตูท้ายแบบอัตโนมือนะคะ ด้านหลังจะมีพื้นที่นะคะสำหรับวางของได้เพิ่มเติมค่ะ เปิดเข้ามานะคะ จะเห็นว่าเราจะมีในส่วนของตัวชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ มาให้กับรถ MG ทุกคันค่ะ ในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะของ MG3 Hybrid Plus คันนี้ก็ถือว่าให้มาครบคันกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเตือนก่อนการชนนะคะ เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ มี Cruise Control นะคะ กล้อง 360 องศา การแจ้งเตือนวัดแรงดันลมยาง ไฟหน้านะคะ เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ พร้อมตัวออโต้โฮ และเมื่อถามนะคะว่ารถ MG3 Hybrid Plus คันนี้เหมาะกับใครนะคะ เบนก็อยากจะแนะนำว่ารถคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ต้องการออกรถนะคะ เป็นคันแรก หรือว่ามีความกังวลใจค่ะ อยากจะใช้รถไฟฟ้า แต่ว่าก็ยังไม่กล้าใช้แบบ 100% นะคะ เบนแนะนำให้ลองใช้เป็นตัว MG3 Hybrid Plus คันนี้เลยค่ะ เพราะว่านอกจากนะคะ ตัวนี้จะได้กำลังแรงนะคะ แบบรถไฟฟ้าแล้ว แต่ว่าก็ยังประหยัดมากๆเหมือนรถไฟฟ้าด้วยอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคันนี้ น้ำมัน1ถังนะคะ สามารถวิ่งได้มากนะคะ ถึง 800 กิโลเมตรบวกๆกันเลยทีเดียวค่ะ พูดมาถึงตอนนี้แล้วอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ารถคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาแนะนำกันค่ะ รถ MG3 Hybrid Plus นะคะ มีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันค่ะ ได้แก่รุ่น D นะคะ ราคาอยู่ที่ 579,900 บาทค่ะ และตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น X ค่ะ ราคาอยู่ที่ 619,900 บาทค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 8,888 บาทค่ะ หรือถ้าพี่ๆต้องการนะคะ ที่จะเลือกในส่วนของตัวดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สามารถเลือกดอกเบี้ยพิเศษได้ถึง 0% ค่ะ ตอนนี้เราก็มีเงื่อนไขดอกเบี้ย 0% ให้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวน้องเบนจะแนะนำให้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ รถคันนี้ค่ะ ยังมีของแถมอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวฟิล์มนะคะ ประกันภัยชั้น1พร้อมพรบนะคะ ฟรีค่าจดทะเบียนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เรารับประกันนะคะ ตัวแบตเตอรี่ให้มากถึง 10 ปีโดยไม่จำกัดระยะทางกันเลยทีเดียวค่ะ และเรายังมีในส่วนของตัวการรับประกันระบบไฮบริดให้ด้วยนะคะ ศูนย์บริการของ MG เรานะคะ มีทั่วประเทศค่ะ พี่ๆทุกคนไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เราเข้ามาทำตลาดมากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ มีโชว์รูม 150 โชว์รูมทั่วประเทศนะคะ มาพร้อมกับศูนย์เช็คระยะและซ่อมสีและตัวถังนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะพี่ๆทุกคนวางใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อรถกับ MG ไปนะคะ ไม่แถมแพ้แน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ น้องเบนก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ พี่ๆที่สนใจสามารถติดต่อเบนมาตามทางช่องทางที่ให้ไว้นะคะ หรือว่าจะทักข้อความมาหาเบนก็ได้ค่ะ ส่วนคลิปหน้าเบนจะมารีวิวรถรุ่นไหนอีก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ